สวัสดีครับ พราหมณ์สัญจรตามพรลิง เมืองนครศรีธรรมราชในอดีต ชัยวัฒน์ศรีแก้วเรียบเรียงและให้เสียงอ่าน เอกสารจีนราชวงศ์ฮั่นบันทึกไว้ มีเมืองใหญ่เจริญแสนแดนด้ามขวาน อินเดียเรียกกะมะลิงมาช้านาน กรีกเคยผ่านค้าสัญจรตามพรลิง เส้นทางเดินของพราหมณ์นักบวชและพ่อค้าชาวอินเดีย ระหว่างพุทธศักราช สองร้อยเอ็ด ถึง ห้าร้อย นักบวชพราหมณ์ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย เดินทางเข้ามาในดินแดนประเทศไทยเป็นกลุ่มแรก โดยขึ้นฝั่งที่บ้านทุ่งตึก บนเกาะพระทอง อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา นอกจากเข้ามาเผยแผ่ศาสนาแล้ว ยังค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชาวพื้นเมืองด้วย พราหมณ์ที่เป็นพ่อค้าเดินทางโดยอาศัยคลองปากกาไส ผ่านอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ไปตามช่องแคบที่อยู่ระหว่างภูเขา ไปตามคลองสินปูน แล้วไปบรรจบแม่น้ำตาปีที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วผ่านเข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอเวียงสะพระแสงและพุนพิน แล้วไปออกปากน้ำตาปีที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี พราหมณ์ใช้เส้นทางเส้นนี้อยู่หลายร้อยปี จนกระทั่งช่องแคบตื้นเขินใช้เดินเรือไม่ได้ เรือของชาวอินเดียตกค้างอยู่ที่บริเวณควนลูกปัด อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่หลายลำ รวมทั้งลูกปัดที่เป็นสินค้าด้วย พราหมณ์กลุ่มแรกที่เข้ามาทางฝ่ายเหนือ เริ่มย้ายหลักแหล่ง ผ่านมาทางเมืองตักโกลาหรือตะกัวป่า ข้ามเขาสกเข้าสู่เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่พุนพิน ท่าทองดอนสัก และเลยเข้าเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ขนอมสิชนท่าศาลาและเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช พราหมณ์อีกกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาจากเมืองพาราณสี เข้ามาถึงตัวเมืองนครศรีธรรมราชก่อนกลุ่มที่มาจากเขาสก แต่พราหมณ์ทั้งสองกลุ่มเข้ามาสมทบกันที่เมืองนครศรีธรรมราช และทั้งสองกลุ่มเข้ากันได้สนิท และยังได้ตั้งวงพราหมณ์เป็นปึกแผ่นที่เมืองนครศรีธรรมราช เมื่อมีพิธีกรรมต่างๆ เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ก็นิยมให้พราหมณ์ประกอบพิธีเหมือนกับกษัตริย์ในอินเดีย เช่นพิธีตรียัมปวาย พิธีสงกรานต์ และโลชิงช้าเป็นต้น เมื่อพุทธศักราช หกร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพัน เป็นยุคที่นครศรีธรรมราชเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ในช่วงนี้มีชาวต่างชาติกล่าวถึงนครศรีธรรมราชไว้ในเอกสารต่างๆ และในดินแดนนครศรีธรรมราชของเราเองก็ปรากฏร่องรอยหลักฐานทั้งโบราณวัตถุและเอกสารลายลักษณ์ด้วย นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ เรียกยุคนี้ว่ายุคตามพรลิง มีเอกสารของจีนชื่อเหลียงชู เขียนขึ้นในช่วงพุทธศักราช เจ็ดร้อยเอ็ด ถึง แปดร้อย ในเอกสารดังกล่าว ได้กล่าวถึงความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ของดินแดนนครศรีธรรมราชไว้ว่า มีสินค้าต่างๆที่เป็นของมีค่า และสินค้าต่างๆที่เป็นของหายาก ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีในสถานที่แห่งนั้น ในยุคนี้ในดินแดนนครศรีธรรมราช ยังพบร่องรอยหลักฐานที่เป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุต่างๆ เช่น โบราณสถานตุมปัง โบราณสถานวัดโมคคลาน อำเภอท่าศาลา โบราณสถานเขาคา และฐานโยนิโทรณวัดเบิก อำเภอสิชล ฐานพระสยม โบสถ์พราหมณ์ หอพระอิศวร หอพระนารายณ์ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เทวรูปพระนารายณ์สององค์ ที่วัดพระเพลง อำเภอพระพรหม ซึ่งเป็นเทวรูปที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศักราช แปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง เก้าร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ในช่วงสมัยนี้ ดินแดนทางภาคใต้ของประเทศไทย มีอาณาจักรโบราณและเมืองต่างๆ เช่น ลังกาสุกะ มีศูนย์กลางอยู่ในอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ตักโกลาหรืออำเภอตะกัวป่า จังหวัดพังงาในปัจจุบัน รวมทั้งตามพรลิง ซึ่งหมายถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน จบเรื่องพราหมณ์สัญจรตามพรลิง นครศรีธรรมราชในอดีต กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ